กำลัง สารสารตั๊กแตนค่ะ
อ่านตั๊กแตน วันนี้ มาพูดเรื่องอะไรครับ จะมาพูดเรื่อง สารมะพร้าว
อ่านี่เราก็มาถึงเอ่อบ้านเรือนไทยสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีพวกหม้อ เอ่อ กระทะนี่คือ กระทะ แล้วก็เอ่อที่ใส่ของต่างๆ แล้วก็จะเป็นนี่คือที่เป่าไฟตอนที่ไฟไม่ติดก็เป่าให้มันติด ไม่ติดก็เป่าให้มันติด ไม่ติดก็เป่าให้มันติด เป็นกระบอกเป่าไฟ นี่ก็หม้อเก่าๆต่างๆ มีทั้งกันอันนี้โหลน้ำเต้าที่แตกแล้ว มัน หลายปีแล้วมันก็เลยล้าสมัย นี่กระทะใหญ่ นี่ก็เป็นที่ขูดมะพร้าว และขูด เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวสมัยก่อน นี่
ข้างล่างก็เป็นนอกชานเขาเรียกว่านอกชาน
ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา
อันนี้เรียกว่าสาแหลก
ฟ้าแลบ
สาแหลกเวลาเขาหาบของหาบข้าว
ข้าวข้าวเอ้ยกระเด้อ
กระด้งไว้ผัดข้าว
ข้าวไว้ขัดข้าวใช่ไหม
ครับ
ที่ขูด
ใส่ของ อันนี้เลื่อยเมื่อ เมื่อก่อนนี่ อันนี้เลื่อย เห็นไหมเลื่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะนะที่เป็นรถเสนะ
ตะเกียงชอบอายุ
เราจุดตัวหนังสืออ่านไม่ออก
กำลังเขียนประวัติของเรือนไทยครับ
เรือนไทยมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีห้องนอน ห้องนั่งเล่นแล้วก็มี ห้องครัวครับ
อืม ทำอะไรอยู่ครับ อร่อยไหม
แต่ใกล้หมดแล้ว
อืม
อร่อย อร่อย อร่อย
จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แลบบางก็เป็นล็อก เป็นท่าช็อกท่าชักท่าโชก เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทย
ฐานเอ่อขนมครก
เอามีส่วนผสมอะไรบ้างวิธีการยังไง
ครูเข้าใจไหมครูเข้าใจครูเข้าใจไม่ใช่หนู
ไทยต้องเต้นอย่างไทยเต้นรำวงสามชาเอาไม้เต้นตามประสา
ความรู้สึก แปลตอบดิ ความรู้สึกอ่า
ที่ได้มาทำเองกินเองชิมเอง
ไม่ค่ะ แบบว่า อร่อยแต่มันร้อนครู มันร้อนนะคะ กินไม่กินไม่สนุกเลย
เอาต่างกันยังไงกับที่เราไปซื้อกับที่เราทำเอง
ทำเองนะคะมันสนุก
ฮะ
ขี้มือตัวเองมันเค็มมาก
เอา
ขี้มือตัวเองมันเค็มมาก
อันดนตรีไม่มีผิดภัย แต่ยังไงใครควรคิดดู
เอาขนมขนมขนมคูกับขนมโคต่างกันยังไง ขนมคูสีอะไร
สีขาว
สีขาวแล้วขนมโคอ่ะ
ขนมโคดีค่ะ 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 เออ ขนมโคดีค่ะ
คะ
ขนมคูกับขนมโคต่างกันยังไง
ขนมโคเป็นกลมๆค่ะ ขนมโค เขาต้องใส่น้ำตาลด้วยค่ะและน้ำเชื่อมด้วย
เออ
เขาต้องใส่น้ำตาลด้วยค่ะและน้ำเชื่อมด้วย
เออ
เอ่อเเราได้ไป
เรียนรู้
เรียนรู้เกี่ยวกับ บ้านเรือนไทยสมัยก่อน แล้วก็การจักสาน เอ่อ แล้วก็ขนมไทยมีขนมครกขนมโคกแล้วก็มีการเต้นโนราบิก แล้วก็เอ่อ มี ส้มตำถลางแล้วก็ เอ่อมีมีน้ำน้ำพริกต่างๆมีเกลือเคยแล้วก็ น้ำน้ำซุปยำ
รู้สึกความรู้สึกครับความรู้สึก
ความรู้สึกได้ออกมาท่องเที่ยวนอกสถานที่เรียน
อ่า
ประทับใจเกี่ยวกับ สถานที่ ที่ สถานที่ ที่เราได้มาเรียนรู้ที่บ้านขนน แล้วได้ความรู้เกี่ยวกับ สมัยก่อนที่ชาวเมืองถลางได้ใช้ชีวิตอยู่ แต่ก่อนกัน ค่ะ
อาหารอร่อยไหมข้าว
อาหารอร่อย มีเป็นกับข้าวสำสำหรับ เมือง พื้นบ้าน สมัยก่อน